ก็มาดูงานออกแบบโครงหลังคา อ่าอีกอีกบ้านนะครับอีกบ้าน ก็คือตัวนี้มันจะมีงานปรับปรุงโครงหลังคาเก่ากับทำหลังคาใหม่ด้านหน้า คือด้านในเนี่ยลูกค้าต้องการอยากได้เป็นแบบมีแผ่นใสโปร่งแสง ซึ่งเราใช้เป็นแผ่นใสเมทัลชีต คือโครงเดิมมันเป็นเมทัลชีตแล้วมีฝ้าก็คือจะตัดออก แล้วก็จะใช้เป็นแผ่น แผ่นใสที่เป็นแผ่น แผ่นใสของเมทัลชีตนะครับ ใส่เข้าไปเพิ่มเติมเพื่อที่ให้แสงลงไปด้านล่าง เพราะตรงนี้จะใช้งานใช้งานแสงที่ลงมานะครับ ส่วนด้านหน้าก็คือส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ทำใหม่ทั้งหมด ส่วนนี้จะเป็นตัวแผ่นใช้แผ่นไวนิล ทำโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์น ทรงที่กำลังยอดฮิตตอนนี้ครับ กำลังมาแรงมาก ไม่ใช่กำลังมาแรงนะ จริงๆโครงนี้ผมทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ผมว่าผมน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำในระยอง แต่ว่าหลังๆมาผม ก็ไม่ค่อยได้ ติดตามงานเท่าไหร่ มีงานอย่างอื่นซะเยอะ ก็เลยลืมงานส่วนนี้ไป ไม่ใช่ลืมอะ ก็คือยังทำอยู่นะครับ แต่มันน้อย ตัวนี้ก็จะเป็นงานซ่อนราง คือ รางตัวนี้ตัดปัญหาก็คือเราใช้รางเป็นรางสเลดไปเลย แต่ก่อนเราใช้พวก รางไวนิลราง วี จี ราง อะไรเต็มไปหมดเลย แต่ไม่ไม่ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย คือสรุปบทสุดท้ายเนี่ยใช้เป็นพวกงานสังกะสีหรือแผ่นไว้แผ่น เมทัลชีต แผ่นสเลดอย่างเงี้ยจะดีกว่าเนี่ยเลดดีสุดแล้ว คือราคาแพงหน่อยบอกลูกค้าไปแต่ว่า มันงานมันคุ้มกว่า คุ้มกว่าที่จะต้องไปคอยแก้ บางหลังผมแก้จนแบบ ขาดทุนยับเยิน นี่เอาเป็นสเลดไปเลยทีเดียวจบ แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่มเติมมาก็คือ อ๋อยังไม่จบเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้จบก่อนก็คือโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนะครับ แล้วก็แปก็จะเป็นนิ้วสองซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้ว แปคู่นะครับ เสาจะเป็นเสาเสาระแนงสี่คูณสอง อ่าวิ่งยาวนะครับ ส่วนตัวด้านบนนี้ก็จะเป็น อ่า ห้าคูณสองนิ้วหรือสองคูณหกนิ้วประมาณนั้นนะครับ ที่ที่ปิดปิดตัวปลายราง ตัวนี้มันยาวน่าจะเป็นสองคูณหก เสานี้เป็นเสาระแนง เสาระแนงเนี่ยถ้าจะให้สวยก็คือ จริงๆมันต้องมีสี คือเริ่มแรกเราดีไซน์มีสีไปแล้ว แต่ทีนี้ลูกค้าอยากเห็นว่าสีดำจะเป็นแบบไหนก็เลยทำให้ดู สีที่จะเด่นๆหน่อยของของของไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นสีส้ม เดี๋ยวเลือกส้มก่อน ส้มประมาณ ส้มเข้มๆหน่อย เนี่ยประมาณนี้ครับ ตอนแรกก็ใส่ไป หกเส้น แต่มันเหมือนจะเยอะไป ลูกค้าขอลดเหลือห้าเส้นก็โอเค คือบางทีคนดีไซน์ก็ใส่ไปจนแบบไม่รู้จะคิดยังไงนะ ลูกค้าก็ต้อง ต้อง ต้องเบรก เบรกคนดีไซน์เนี่ย เอ้ย ห้าก็พอ อะไรประมาณนั้น กำลังสวย อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกตัวนึง ตัวด้านบนเนี่ย ตรงเนี้ย มันมองแล้วมันทึบ มันจะเหมือนกับเป็นอะไรไปไม่รู้ ก็เลยมันบังตาเนี่ย เรา เราใช้เป็นระแนงก็ได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นระแนง ระแนงประมาณสักสามนิ้ว ก็เปลี่ยนกาวตัวมาเลยนะครับ ทำไม่ยาก ก็ดู เอ่อ คือต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็นงานดีไซน์นะ เป็นงานออกแบบ ไม่ใช่งานที่ว่า <coughs> ไม่ใช่งานเขียนแบบเหมือนพวกออโต้คมออโต้แคดอะไรพวกเนี้ย คือ มันเป็นงานทำแบบโชว์อ่ะ โอเค แต่มันก็ดีอย่างคือมันให้เราสามารถมองเห็น มองเห็นงานทั้งหมดว่างานออกมาแล้วมันจะเป็นรูปแบบไหน จะแก้ไขกันยังไง หลังคาตรงนี้ไปตรงนี้ มีปัญหาติดอะไรไหม อะไรประมาณนั้นครับ เนี่ยคือข้อได้เปรียบ ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าเองก็สามารถเลือกได้เลย ว่า ว่าจะเอาลักษณะแบบไหนอะไรยังไง ซึ่งเราเองอ่ะกำลัง กำลังขยับขยายที่จะทำเป็น เป็น เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านเลยเนี่ย ก็คือ คือรับทำสร้างแล้วก็ขาย ขายบ้าน ขายบ้านโดยที่ลูก ลูกค้าสามารถมานั่งดีไซน์กับเราแบบนี้ได้เลย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ที่มาแล้ว ได้มาสิบกว่าแปลง แต่ว่าไม่รู้ว่ารออะไรนะครับ ต้องถามตัวเองว่ารออะไรอยู่ ไม่ยักกัดเริ่มทันทีมัวแต่มาทำงานอย่างนี้อยู่ แต่มันก็ มันก็เริ่มได้ตลอดนะครับ ไม่ต้อง ไม่มีผลอะไร ก็สงสัยต้องรอคนซื้อ รอคนขาย อ่า ได้แล้ว ทีนี้เราจะเอาระแนงประมาณสามนิ้วใช่ไหม ก็ดึงออกมาเลย ให้มันเหลือสามนิ้วซะ มันเหมือนจะหนาไปหน่อย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันสามนิ้วไหมนะ วัดดู ห้าเซนมันได้แค่สองนิ้ว มันต้องเอาเจ็ดเซน เจ็ดหรือแปด เอาแปดเซนดีกว่า เจ็ดจุดห้า โอเค ได้แล้ว เจ็ดจุดห้า นี่ระแนง ระแนง โอเค นี่เวลาระแนงมันยิงต่อเนี่ย มันก็จะ อ่าเว้นเว้นช่องเว้นช่องเนี่ย คือที่อยากได้เว้นช่องเนี่ยคือลูกค้าบอกว่าหนึ่งแสงเข้าได้อีกบ้าง แทนที่มันจะทึบเลยอ่ะแล้วก็ คือความสวยงามอ่ะมันน่าจะได้ดีกว่า มันจะได้ดีกว่าดีกว่าดีกว่าที่เป็นพื้นทึบนะครับ ผมก็ว่าน่าจะดีกว่าคือหนึ่งอ่ะลมไม่พัด แรง คือมันจะมีช่องระบายลมอ่ะมันก็จะโอเคกว่า อ่ะเสร็จ นี่เรายังไม่ต้องใส่โครงเหล็กครับเดี๋ยวใส่โครงเหล็กมันจะนาน เราทำเป็นแพลตฟอร์มให้ดูกันเอ้ยทำเป็นรูปแบบให้ดูกัน ติดแพลตฟอร์มอยู่เรื่อยเลย อันนี้จะเว้นระยะประมาณเท่าไหร่ดู ก็ประมาณสามเซนอ่าโอเคสามเซนกับเจ็ดเซนก็เป็นสิบเซน โดยประมาณนะครับ ก็ วิธีการก็เนี่ยก็สมมติอ่าผมเลือกชิ้นที่ผมจะขยับนะ สอนไปด้วยเลยนี่ชิ้นที่เราจะขยับเมื่อกี้เรากรุ๊ปแล้วมันเป็นคือกลุ่มเดียวกันละ เราจะขยับไอ้ชุดเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ใช้วิธีเลือกกรุ๊ปไว้แล้วก็มาจับตำแหน่งที่เราจะ อ่า reference ต่อ ก็คือเราจะ reference มาจุดนี้นะฮะเนี่ยจับตรงนี้ไว้ เพราะในความห่างมันจะได้เท่ากัน ก็จับกดคลิกแล้วก็กด control เลย ยกขึ้นไป เนี่ยเอาตำเอาเมาส์ไปชี้ตรงตำแหน่งเนี้ยมันก็จะ มันก็จะ ความกว้างของแต่ละช่องมันก็จะพอดีกัน กดปุ๊บคูณไปเลยทีนี้กดคูณ สิบ enter เสร็จเรียบร้อย สูงไป สูงไปเพราะเราจะใช้แค่ปิดหลังคา สูงไปก็ไม่มีประโยชน์เมื่อกี้คูณสิบ ลบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้พอเสมอหลังคา อ่าเห็นไหมฮะ ทีนี้มีอีกคือ ลูกค้า request มาบอกว่า อันบนขอดำได้ไหมได้ไม่มีปัญหา ก็ใช้สีดำทาไปเลยบนตึง อ้าวทำไมมันติดวะ ดับเบิลคลิกก่อนโอเคดำ เรียบร้อย ข้างล่างขอดำได้ไหมได้ ตึม โอเค ตอนนี้ขอได้หมดครับ แต่พอทำเสร็จแล้วมาขอไม่ได้แล้วฮะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงทำแบบอยู่แน่สวยงาม นี่เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวในเป็นสีส้มดีไหม มันจะสวยไหมวะ
มองเรือสิ ส้ม มองเรือสิ
เฮ้ยตาย ไม่น่าสวย ลองได้ลองได้ไม่เป็นไร ทำไมกรุ๊ปมันไม่ มัน มันแตกไม่ได้วะ Export ต้องไง Export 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 แปลว่าแตกนะ Export แตกระเบิดอะไรตัวเนี้ย Export ผมไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับ ผมรวมไว้เดียวกันเลย เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนคืนจะเปลี่ยนง่าย ปึ้ง ปึ้ง กรุ๊ป สวยไหม <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่า เอ่อ ส้มมันเยอะเกิน งั้นก็แนะนำว่า เปลี่ยนคืนเป็นสีเดิม เป็นสีแล้วเนี่ย สีนี้มั้ง โอเค โอ้ย อันดูดีกว่า อืม นี่แหละ ดูดีแล้วครับ ดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะ <laughs> ดูดีกว่าสีส้ม ก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ตัวแผ่นเนี่ย มุงมาเลยได้ไหม มุงมาเลยได้ เพราะแผ่นมันเป็นแผ่นพื้นสีขาว แผ่นไวนิล ซึ่งตอนนี้ผมมองแล้ว มันน่าจะเป็นวัสดุที่ ที่ดีที่สุดอะ ในบรรดาหลังคาตอนนี้นะ เอ่อ ค่อนข้างจะ โอเคที่สุดแล้ว มันตอบโจทย์ได้หลายอย่างหนึ่งเรื่องเสียงเรื่องความร้อนเรื่องอะไรพวกเนี้ย ค่อนข้างจะดีพอสมควร อันนี้พอเราปิดแผ่นลงไปเราเดี๋ยวเราลองฉาย เปิดแสงอาทิตย์ดู ว่ามันจะปิดกันได้แค่ไหน สวยงามไหม กันแดดได้แค่ไหนอย่างเงี้ยครับ คือของเราเนี่ยสามารถจำลองแสงของแสงอาทิตย์ได้เลย อ้าว ทำไมมันเป็นงี้ล่ะเนี่ย กรุ๊ปก่อน สโลปมีปัญหาครับ เอียงขึ้นนิดนึง ปั้นเหมือนเอามือปั้นนะครับ มันก็เลย ไอ้นี่นิดนึง มันก็เลยลำบากนิดนึง อ่ะ โอเค ก็จะออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้ อ่า ลอง ให้แสงดูหน่อย อ่า นี่ก็เป็นแสงแดดที่เราให้ลงมา จริงๆมันค่อนข้างจะทำได้เหมือนจริงมากนะตัวแสงเนี่ย คือหนึ่งดูเรื่องเอ่อทิศทางของบ้าน เอ่อทิศ ทิศใต้ทิศเหนือตะวันออก แล้วก็มันสามารถสฟิกเป็น time zone คือตำแหน่งที่เราอยู่ที่ประเทศไหน แล้วก็ มันจะรู้เลยว่าแสงแดดของเดือนนี้เวลานี้ มันจะออกมาประมาณไหนนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าเราดูคร่าวๆว่าประมาณนี้แดดเดือนนี้แดดจะประมาณไหน จะออกมาในรูปแบบไหนกี่โมงเนี่ยกี่โมงกี่ยามมันก็จะ เอาแค่คร่าวๆมองเห็น อ่าเห็นไหมฮะ นี่แหละ อ่าเดือนเดือน แค่นี้ก็น่าจะ พอดูคร่าวๆได้ ซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายๆเออแล้วอีกอย่างหนึ่ง คือมุมมองเนี่ยมุมมองสมมติว่าเวลาเรามองจากด้านนอกบ้านอ่ะเวลาคนมองเห็นอ่ะจะมองเห็นตัวบ้านเราแบบไหนอย่างเงี้ย มันก็จะมีอ่ามีสายตาของคนอ่ะนะมาให้ ก็คือ อันเนี้ยคือคนที่ยืน เอ่อคือตัวเนี้ย ก็ให้มันมุมถนนที่ว่ามุมไหนสุดอะที่ว่าคนจะยืนอะ ถ้าสักประมาณอ่าบ้านนี้มันแปดเมตรมั้งผมว่ามันละ ก็ถ้ายืนอยู่มุมนี้จะมองเห็นแบบไหนเนี่ย เวลามองเข้าไปในบ้านเนี่ยก็จะเห็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็สามารถหันดูได้ว่าจะหันไปทางไหน ในตำแหน่งที่คนยืนนะครับ อ่าโอเคทีนี้เรามายืนฝั่งนี้ดู อ้าว เอาหาย โอเค หลงครับ อ้าวเฮ้ยโทษทีผมยืนฝั่งนี้ ผมมุมนี้เลยจืด หัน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 มาหันมา หันมานี่ ก็จะรู้เลยว่าเวลามองมุมเนี้ยมันก็จะ มองไม่เห็นด้านบนเลย ถ้าคนยืน อ่าโอเค นี่กลับไปที่เดิม เราเอาตาออกก่อน ก็จะได้มุมนี้ที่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 น่าจะสวยที่สุด ตรงนี้อ่าโอเค ที่เราลองลองมาเทียบกับไอตัวแรกที่เราทำว่าอันไหนมันจะสวยกว่า เดี๋ยวดูซิ อันที่ทำไว้เมื่อกี้ที่เราแคปไว้นะฮะ กดตัวไหนวะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วตรงนี้ ตึ้งอ้าวไม่ใช่ผิดอันเลย ปึ้มนี่ โอเคเดินตามๆหน่อย ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวซิว่าอันไหนมันสวยกว่ากันนะครับ ปึ้ม เอ๊ะทำไมมุมไม่ได้โอเคโอเค เนี่ยโอเค ผมว่าระแนงน่าจะสวยกว่า ในมุมเดียวกันเลย ดูอีกที ปึ้ง ปึ้ง อืม ก็ลองพิจารณาครับ เพราะว่าก็แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าบอก เราเองก็เป็นแค่คนดีไซน์ แค่บอกว่าแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่คนจ่ายตังค์ อยู่ที่คนอยู่ ไม่ได้อยู่ที่คนทำ คนทำก็แค่แนะนำได้แค่นี้ครับ แต่ผมว่ามันก็โอเคละ ซึ่งโมเดลใหม่ของเรางานใหม่ของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แต่ทีนี้เราจะดีไซน์แบบทั้งหลังเลย คือเหมือนที่เราจะสร้างบ้านขึ้นมาหลังนึงอ่ะ คุณเอาประตูตรงนี้คุณโอเคไหม ลานจอดรถคุณตรงนี้โอเคไหม ห้องนอนตรงนี้โอเคไหม อ่า บ้านคุณอยู่ในทิศทางไหน แสงจะเข้ายังไง อะไรประมาณนั้นนะครับ คือเราต้องดีไซน์ตั้งแต่นั้นเลย แล้ว ทุกคนจะได้เห็นว่าบ้านของตัวเองเนี่ย ตั้งแต่เริ่มสร้างเลยว่ามันเป็นแบบไหน เราวางรากฐานกันยังไง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะแตกต่างกับบ้านตามโครงการก็คือว่า เราจะไม่เห็นเลยว่าโครงการเขาสร้างแบบไหนให้เรา ซึ่งปัจจุบันเนี้ยที่เกิดปัญหากันอยู่กันมาสิบปียี่สิบปีเนี่ย เริ่มมีปัญหาละ เพราะว่าไม่รู้ว่าภายในเขาทำอะไรไปมั่ง แต่สำหรับของเราเนี่ย คือลูกค้าจะเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า บ้านเราเนี่ยสร้างแบบไหน สร้างยังไง ควบคุมการก่อสร้างด้วยตัวเองว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ดี อันนี้โอเค อันนี้ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย เลือกกระเบื้องได้ เลือกสุขภัณฑ์ได้ ทุกอย่าง นี่คือข้อดี เดี๋ยวเอาไว้จะเอามา present ให้ดูนะครับ ก่อนวันนี้ก็คงหอมปากหอมคอแค่ แค่ตัว ตกแต่งโครงหลังคานี้ไปก่อน โอเค ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ